สวัสดีครับ มิสเตอร์เกษตรออนไลน์บอยเอกเมืองคอนนะครับกับโครงการปลาหมอชุมชน เลี้ยงเองขายเอง คำนี้นะครับหลายต่อหลายคนนะฮะค้านผมว่าทำไมเลี้ยงเองขายเอง ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดวันนี้ คุณต้องการเลี้ยง แล้วส่งให้กับแม่ค้าพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นรับซื้อหน้าบ่อ แพหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ครับบางทีอาจจะไม่ต้องเจอผมก็ได้ครับ ใครก็สามารถทำได้ แต่ผมต้องการให้คุณมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้กำไรที่ผมบอกว่าต้องมีกำไร 80-120% ต้องทำได้จริงครับ และระยะเวลาการเลี้ยง100 วันถึง120 วันต้องทำได้จริงครับ และผมมิสเตอร์เกษตรบ่าวเอกเมืองคอนผมจะเป็นที่ปรึกษาคุณตลอดระยะเวลาการเลี้ยงตอนนี้เรามาฟังเรื่องของปัญหาปลาหมอครับปัญหาแรกเราเคาะกันเลยข้อที่1ครับ การซื้อลูกปลาหมอ บางคนเน้นราคาถูกแต่ได้ลูกปลาหมอที่เป็นขนาดไซส์เล็ก ไซส์เล็กที่พูดถึงเนี่ย บางทีฮอร์โมนอาจจะไม่เต็มไม่ครบ หรือบางทีอาจจะเป็นหางปลาแต่สำหรับโครงการปลาหมอยักษ์ชุมชนนะครับซึ่งเราเอาประสบการณ์จริง จากการดูแล ไม่ว่าจะเป็นบ่อดินกระชังน้ำกระชังบกบ่อลอยกลม หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงแบบไหนก็แล้วแต่ครับนับกว่าร้อยร้อยบ่อครับ เราใช้ลูกปลาขนาด 2-4 เซน ซึ่งแบ่งเป็น2ประเภทครับถ้าเกิดโดยทั่วไป 2-3 ใบมะขาม 3-4 ใบแคอยู่ประมาณนี้ครับ ต่ำกว่านั้นเราจะไม่เล่นด้วย เหตุผลเนื่องจากเราบอกเสมอว่า ปลาต้อง มีโอกาสรอดสูงสุดครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่ทำปลาไซส์ใหญ่ ปลาไซส์ใหญ่มันเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดคุณสั่งตรงสั่งจองให้ทำแสดงว่าปลาทำเฉพาะของคุณแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อที่อื่นโดยคุณไม่ต้องรู้ปลาอาจจะเลี้ยงมาแล้วหลายวันครับกินบ้างไม่กินบ้างเพื่อให้การโตเนี่ยช้าที่สุด หรือว่าประหยัดการให้อาหารที่สุดเพื่อขายลูกปลาได้ถูกที่สุดแต่ของเราโครงการปลาหมอชุมชน ไซส์ 2-4 เซน มาตรฐานคือเมื่อขึ้นจากบ่อมีการคัดไซส์ออกเป็น2กลุ่มกลุ่ม 2-3 หรือ 3-4 เป็น2กลุ่มเพื่อที่จะเพาะเชื้อแล้วก็คัด ขนาดที่มันเล็กกว่า2เซนออกไปเพื่อขายออกไปเป็นปลาทำบุญหรือปลาปล่อยนี่คือแนวทางที่เป็น 2-4 เซนอย่าถามปลาที่ตัวขนาดใหญ่กว่านี้เราไม่มีให้ และนี่คือไซส์ที่รอดมากที่สุดณเวลานี้ ราคาปลาอยู่ตรงไหนครับถ้าเกิดไซส์2ถึง4เซนราคาอยู่ที่ประมาณ1บาทถึง2บาทไม่เกินนี้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหน อ่ะมาที่ข้อที่2ครับ ทำไมพอลูกปลาลงบ่อภายในไม่เกิน7วันปลาเริ่มทยอยตาย เหตุผลเพราะอะไรครับ มันอยู่ที่การขนส่ง หรืออยู่ที่เชื้อถ้าเกิดมีเชื้อรา แฝงเข้ามาสะสมเข้ามานะครับมันอาจจะใช้เวลา15วันเป็นต้นไป ถึง30วันจะเริ่มตายทยอยตายตายทีละเยอะๆอันนี้คือเชื้อราแฝงต้องแก้ไขแต่ถ้าเป็นลูกปลา เริ่มตายวันที่2 3 4 5 6 7นะครับทยอยตายเรื่อยๆและคุณจะเห็นการตายของปลาคือปลาจะเป็นแผลที่หางเริ่มต้นไปถึงโคนหางนะครับค่อนข้างจะมาทางหางถึงกลางลำตัวและมีการกัดกันสาเหตุตรงนี้เกิดจากการขนส่งครับฟันธง 100% เพราะว่าปลาก่อนขนส่งเราต้องมีการอดอาหารบางทีการขนส่งใช้เวลา ตั้งแต่2ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงในการอัดออกเข้าไปมันหิวมันดุมันตอดมันกินปลาอ่อนแอก็โดนรุมเล่นโดนสกรรมก็ว่ากันไป แล้วมันมีแผลเมื่อลงไปในบ่อเราไม่ได้ป้องกัน ในบ่อเราไม่ได้จัดการน้ำเชื้อในบ่อโจมตีทันทีเอาละครับทยอยตายถามมาเยอะตายเพราะอะไรนะบางทีขี้เกียจตอบว่ามันเป็นปัญหาเพราะจะกระทบถึงคนที่ส่งลูกปลาให้เข้าใจว่าเหตุการณ์แบบนี้ป้องกันได้ครับฟังให้ดี ลูกปลาเริ่มทยอยตายมีแผลที่หางค่อนหางครึ่งหางครึ่งตัวทำอย่างไร ลูกปลาเขาขนส่งมาอย่างไรไม่ทราบแต่ระหว่างขนส่งเขามีการป้องกันอยู่แล้วไม่ว่าเป็นยาเหลืองยาอะไรก็แล้วแต่ครับเขาป้องกันอยู่แล้วเรามาป้องกันที่เราหนึ่งเราต้องปรับน้ำครับ ปรับน้ำหรือจัดการน้ำ เราทำให้ค่า pH ของน้ำโดยเฉพาะใครที่ยังไม่มีเครื่องวัดค่า pH คุณอันตรายมากครับ เพราะน้ำของคุณไม่มีใครตอบได้ว่า pH เท่าไหร่ และตัว pH จะเป็นตัวบ่งบอกจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจัดการน้ำอย่างไร บางที ค่าน้ำแก๊สไข่เน่านะครับค่อนข้างจะสูงน้ำมีกลิ่นแต่ pH มันปกติเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับอาจจะเกิดจากบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้า pH เพี้ยนเราต้องจัดการทันทีแม้กระทั่ง บ่อน้ำไม่เน่าครับ เอาละครับเตรียมน้ำอย่างไรครับสำหรับโครงการปลาหมอชุมชนของเรา เรามีวิธีการคือขนาดเราคำนวณขนาดของรูปแบบบ่อ สิ่งที่ผมจะให้ทำเสมอๆก็คือคุณต้องเช็คค่า pH ให้เราอยู่ที่ 6.5 ถึง 7.5 หรือไม่ถ้าเกิดไปที่ 6 หรือว่าไปที่ 8 เราก็จะมีการปรับวิธีการปรับอย่างนี้ครับ ในพื้นที่เราเอาลูกบาศก์เมตรมาคำนวณปริมาตรน้ำโดยทั่วไปในการลงลูกปลาครั้งแรกเนี่ยเราใช้น้ำไม่เกิน50เซนสมมุติว่าบ่อ2คูณ4 2คูณ4เมตร2คูณ4 8คูณด้วย 0.5 มันเท่ากับ4เท่ากับ4นะครับหมายถึงว่า 4,000 ลิตร นะครับหรือ4คิวหรือ4ตันต่อ1ตันผมให้ลงเกลือไปเลยครับประมาณครึ่งกิโลนี่คือบ่อผ้าใบบ่อปูนนะครับบ่อดินไม่พูดถึงหรือว่าเป็นกระชังบกเป็นบ่อลอยกลมอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะให้คุณใส่ยูพาสไปแร่ยูพาสซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทยคือที่มิสเตอร์เกษตรเท่านั้นครับแร่ยูพาสจะทำหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างผมไม่พูดรายละเอียดครับเราใส่ไปเลยครับ1ขีดสำหรับบ่อ2คูณ4 2 4คูณ4อะไรแบบนี้ครับไม่เกิน10คิวหรือ10ตันหรือว่าไม่เกิน 2,000 ลิตรเราให้ใส่ไป1ขีดหรือ100กรัมลงไปครั้งเดียวครับใส่ลงไปครั้งเดียวก่อน นะฮะแล้วก็จากนั้นเราก็ให้คุณฆ่าเชื้อด้วยนีโอดีนครับ ตัวนีโอดีนนะครับถ้าเกิดว่าปลายังไม่ลงเราจัดการน้ำก่อนเราให้ใช้ประมาณ10ซีซีหรือ1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1ลิตรสาดให้ทั่วบ่อในพื้นที่ไม่เกิน 1,000 หรือไม่เกิน10ตันน้ำ ตรงนี้เราคำนวณเราบอกวิธีการใช้ให้แค่นี้ครับแล้วคุณปล่อยทิ้งไว้3วัน5วัน7วันแล้วลงลูกปลาหรือถ้าบางรายนะครับ ปัจจุบันทันด่วนก็คือปรับน้ำเสร็จปั๊บลอยลูกปลาลงลูกปลาได้เลย แต่นีโอดีนจะเบาลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะฮะก็คือใช้ประมาณ5 cc หรือ 5 ml ผสมน้ำ1ลิตรต่อพื้นที่ไม่เกิน10คิวหรือ10ตันหรือไม่เกิน10คิวหรือ10ตันตรงนี้คือจบป้องกันได้หลังจากนั้นครับการให้อาหาร ในมื้อแรกนะครับถ้าเกิดมาถึงปลาแข็งแรงคุณสามารถที่ให้อาหารผสมวัคซีนได้เลยวัคซีนต้องมีครับวัคซีนแบ็กซินตัวนี้มีความจำเป็นมากๆเป็นแบ็กซินผสมเสร็จเราเรียกว่าวัคซีนประกอบด้วยยาแบ็กซิน ประกอบด้วย โปรตีนเสริมประกอบด้วยแร่ธาตุเสริมประกอบด้วยวิตามินเสริมและประกอบด้วยตัวขยายลำไส้เพื่อให้การดูดซึมที่ดี ลงไป ในจุดนี้และมีแร่ยูพาสเข้าไปทำงานร่วมด้วยครับ ในการผสมก็คือ เราจะมีการตวง ชั่งตวงวัดนะครับตามสูตรตัวนี้คือชะงักให้กิน ง่ายๆครับคือคลุกให้อาหารก็พอเปียกพอแฉะแบบนี้หรือใส่กระบอกฉีดก็ได้หรือว่าจะราดแล้วก็คลุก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 พอแห้งหรือคลุกทิ้งไว้ก็ได้ครับทีละ2 3 4 5 กิโลนะฮะรับรองครับอาหารไม่เน่าไม่เสียเรากล้ารับประกันเรากล้ารับประกันสำหรับสินค้าเรากล้ารับประกันถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นผมไม่แน่ใจโดนน้ำเนี่ย 3-4 ชั่วโมงอาจจะเน่านะครับ ตัวนี้ให้กิน5วันถึง7วันแค่นั้นก็เพียงพอ และจากนั้นเราเว้นอีกประมาณ7วันแล้วมาให้กินต่อเนื่อง 5-7 วันอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจนะฮะหลังจากชุดวัคซีนจบเราทำยังไงครับครบ1เดือนแล้วนะฮะ1เดือนก็อาจจะมีการเปลี่ยนอาหารอะไรก็ว่ากัน นะฮะเราก็มาใช้ชุดเสริมโตชุดเสริมโตมีสูตรการผสมครับชุดเสริมโตประกอบด้วยอะไรบ้างครับ1โปรตีนเสริมครับ2วิตามินเสริม3แร่ธาตุเสริม4แร่ยูพาสครับเป็นตัวจัดการหลายสิ่งหลายอย่างลงไปตรงนี้ ให้กินวันเว้นวันมื้อเว้นมื้อ2วันให้กินทีก็ได้ครับแล้วแต่ความพอใจ นะฮะตรงนี้เข้าใจนะครับจนถึงจับขายเราทำแบบนี้แล้วค่าใช้จ่ายคุณจะถูกมากๆทำให้ FCR ลดเพราะว่าปลามันไม่มีกิเลสครับมันกินแค่ธาตุอาหารครบมันก็ไม่กินต่อแล้วต่อไปครับมาถึงเรื่องของอาหาร หลายคนบอกว่าเลี้ยงปลาหมอต้องให้โปรตีนสูง เจ๊งตั้งแต่พูดแล้วครับ เลี้ยงปลาหมอต้องเดินอาหารเป็น เลี้ยงปลาหมอให้โปรตีนสูงและปลาจะโตดีเจ๊งตั้งแต่พูดแล้วครับ เพราะว่าอาหารแต่ละเบอร์อย่างเช่น42หรือ40หรือ37 35 32 30 25แต่ละเบอร์จะมีส่วนต่างกัน50ถึง100บาทแล้วแต่พื้นที่เพราะฉะนั้นเริ่มต้นยังไงครับเราโครงการปลาหมอชุมชน โดยมิสเตอร์เกษตรเราเริ่มต้นจากโปร42ครับ 1,000 ตัวต่อ4กิโลครับสำหรับลูกปลาเรานะลูกปลาคนอื่นก็บวกลบเอาแล้วแต่กำลังแล้วแต่การแนะนำของฟาร์มแต่ละฟาร์มของเราปลา 1,000 ตัวคือปลาเราขนาด 2-4 เซนอยู่แล้ว ปลา 1,000 ตัวให้กินโปรตีน42 4กิโลหรือ2ถุงต่อ 1,000 ตัว หลังจากนั้นครับอาจจะกิน 3 7 3 5 3 2 เราต้องสื่อสารซึ่งกันและกันครับ สื่อสารซึ่งกันและกัน 1,000 ตัวก็กินประมาณ20กิโลหรือ1ลูกแล้วไปเล่นที่โปรตีน30ลากยาวไปตบที่25ผสม30นะครับหรืออาจจะมีอาหารสมทบเข้าไปนี่คือสิ่งที่เราต้องการลดต้นทุนและคุณมีตัวชุด โปรตีนเสริมนะครับชุดเสริมโตเข้าไปเนี่ย เลี้ยงบนบกไม่ว่าจะเป็นบ่อปูน บ่อผ้าใบนะฮะกระชังน้ำหรือจะเป็นบ่อกลมลอยที่เรานำเสนอนะครับ FCR คุณต้องไม่เกิน 1.3 นั่นหมายความว่าถ้ากินอาหาร 1.3 กิโล ไม่เกินนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าปลาได้ปลาเนื้อปลาทั้งหมดนะครับปลาเนื้อ1กิโลต้องกินอาหารไม่เกิน 1.3 กิโลถ้าเกินต้องคุยกัน ทำตั้งแต่ 1.1 1.2 1.3 อยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นบ่อดินอาจจะเป็น 1.7 1.8 1.9 1 2.0 2.2 แล้วแต่ แล้วอาหารเราเดินอาหารให้เป็นมัน save ต้นทุน2รอบครับ นี่คือส่วนที่เป็นที่มาของส่วนต่างที่เราบอกว่า ต้องมีกำไรตั้งแต่รอบแรก 80 ถึง 120% ต่อไปครับ เรื่องของ การเลี้ยงปลาหมอที่ผมโปรยหัวว่า โครงการปลาหมอชุมชน 100-120 วัน สามารถจับขายเลยได้ไซส์ 4 5 6 7 8 ตัวโล ถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นแบบอื่น จะมีปัญหาเรื่องของปลาเนื้อไม่สวยเนื้อไม่อร่อยเนื้อไม่ดี เกล็ดไม่แข็งตายง่ายอ่อนแอแต่คุณป้องกันด้วยวัคซีนของเราคุณใช้ชุดเสริมโต สิ่งที่เรา ทำลงไปก็คือปลาต้องการอะไรอยู่ในจุดนั้นครับเพราะฉะนั้น ปลา2 เดือนเกล็ดก็แข็งแล้วครับกล้าเอามาวาง เกล็ดแข็งไม่แข็งรู้เลยฮะคุณเอาปลาขึ้นมาวางสักประมาณ1 นาทีเลือดจะเริ่มซึมเลือดเริ่มซึมนี่คือเกล็ดไม่แข็งครับมีปัญหาแน่ของเรา2 เดือนวาง1 นาที2 นาที3 นาที5 นาทีเลือดยังไม่ซึมเลยครับ นี่คือแนวทางเรารู้ว่ามันต้องการอะไรปลาเกล็ดต้องการอะไรมันอยู่ในชุดเสริมโตหมดแล้วครับเพราะฉะนั้น100 วันถึง120 วัน ปลาเกล็ดแข็งดีปลาเนื้อสวยเนื้ออร่อยปลาแข็งแรงปลาไม่ตายง่ายและปลาไม่แฟบด้วย อดอาหาร7 วันปลายังไม่แฟบน้ำหนักไม่ลดคายเมือกไม่ได้คายเยอะไม่ต้องเอาตัวลดการคายเมือกมาใส่ไม่จำเป็น รวมทั้งการขนส่งไปขายเรามีวิธีการ ให้ ต่อมาครับในเรื่องของการป้องกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงขอบบ่อ เราควรจะมีตะข่ายกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์เลื้อยคลานและนกนะครับปิดบนปากบ่อไปเลย ส่วนสแลนจำเป็นหรือไม่ครับ บางๆสูงๆยกกลางไปสักรอบหนึ่งอย่าให้หนามาก อย่าไปกลางครึ่งบ่อกลางเต็มบ่อเลยยกสูงๆให้ลมผ่านได้ให้แดดตอนเที่ยงไม่เจอแต่เจอแดดตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายให้เจอแต่ตอนเที่ยงอย่าให้เจอแบบนี้คือสวยงามและสวยมากๆแต่ถ้าปลาโดนแดดเต็มๆ มีปัญหาเรื่องการโตครับ มีปัญหาเรื่อง FCR ที่สูงขึ้นครับเพราะปลามันเล่นน้ำตลอดทั้งวัน มันทำให้ใช้พลังงานเยอะมาก ต่อมาครับ บางคนลูกปลาหายไปไหนไม่รู้สาเหตุ อย่างที่หนึ่งงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์เลื้อยคลานผมบอกไปแล้วสองนก ผมเคยถามว่า มีนกไหมเขาบอกไม่มีนะฮะบางทีมาแล้วมองไม่เห็นนะครับ อันนี้คือเรื่องจำเป็นมากๆเราต้องป้องกันก่อนนะครับป้องกันก่อนดีที่สุดครับ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องป้องกันตัวเองก็คือ ลูกปลาขนาด 2-4 เซนเนี่ยเขาจะมาเป็นถุงถุงละ500ตัว คุณเคยเช็คไหมคุณเคยนับไหมว่าลูกปลามา300กว่าตัว400กว่าตัวถึง500หรือมีบวกลบไหมในฐานะที่ผมทำเรื่องลูกปลาทีมงานของเราทำเรื่องลูกปลาทุกฟาร์มทั่วประเทศไทย เราจะมีการชั่งตวงวัดตามสูตรของเราก็คือเขาไม่มีการนับครับ เขาเช็คปลาปึ้งปั๊บร่อนปลาเช็คปลาปึ้งปั๊บขึ้นเท่านี้ตัวเท่านี้ขีดและมีการชั่งชั่งชั่งแล้วก็มีเพิ่มเข้าไป 5% โดยประมาณเพื่อให้ปลามันเกินในถุงนี่คือสิ่งที่คุณต้องเช็คสุ่มเช็คก็พอครับ ลง10ถุงสุ่มไปเลยสัก3ถุงลง5ถุงสุ่มไปเลยสัก2ถุง1ถุงอะไรก็ว่ากันไป เป็นแบบนี้ต้องเช็คครับถ้าไม่เช็ค คุณจะหาเรื่องใครไม่ได้อีกต่อไป ตรงนี้เข้าใจนะครับแล้วสิ่งที่ผมบอกเสมอๆว่าทำไมถึงต้องเลี้ยงเองขายเอง เรา เลี้ยงเองขายเองเพราะปลาไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง กระชังบกกระชังน้ำบ่อปูนนะฮะบ่อกลมขนาดใหญ่ ปลาอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 500 กิโลเนี่ย การขายมันมีเทคนิคในการขายเราขายเองราคา100 บาทมาตรฐานอาจจะมารับเยอะอาจจะ80 90นะฮะว่ากันไปนะฮะหรือว่าถ้ามีการแปรรูปอะไรก็อาจจะบวกเพิ่มไปมาตรฐานคือ100 บาทต่อกิโลแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงโดยที่มีพ่อค้ามารับต้องเข้าใจเขานะ พ่อค้าเขาต้องเสียเวลาค่าคนเสียเวลาค่าน้ำมันค่ารถเสียแรงงานต้องเสี่ยงต่างๆกับปลาตายกับน้ำตักที่ลดเขาก็ต้องราคาต่ำเป็นธรรมดาอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก60 บาท ทำให้ส่วนต่างเราหายไป40 บาทต่อกิโล60 บาทกับ40 บาทนี่มันเกือบ 100% นะครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่าเลี้ยงเองขายเองถ้าเกิดคุณเลี้ยงเองขายเองไม่ได้คุณหาคนมาขายคนที่ขายเนี่ยพร้อมมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วมีวิธีการแต่ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะขายเองคุณไม่ต้องเลี้ยงดีกว่า เลี้ยงเองขายเองเนื้อเห็น 80-120% ส่วนต่างคุณได้แน่ๆหักลบทุกอย่างแล้วนะครับยกเว้นค่าแรงค่าน้ำค่าไฟนะฮะ ค่าอาหารค่าลูกปลาค่าตัวเสริมหักลบหมดเลย มันจะออกมาจุดนี้แบบนี้ใครสงสัยครับ คุณสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0814670355 หรือ 0814670356 คุณเข้ามาสู่โครงการปลาหมอชุมชนกับเราแล้ว คุณอย่าทิ้งเราเพราะว่าเราไม่สามารถตามลูกค้าทุกคนได้ในแต่ละวันการจดบันทึกไม่เพียงพอเพราะวันหนึ่งมิสเตอร์เกษตรคุยกับลูกค้าที่เลี้ยงปลาหมอประมาณ 20-30 คน คุณโทรมาเราแก้ปัญหาให้ส่งข้อมูลบางทีทักไปอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างก็เท้าความกันนิดนึงจงเข้าใจไว้ใจครับทั่วประเทศไทยเปิดรับมาร่วมกันเลี้ยงปลาหมอชุมชน ในบ้าน บนบก เลี้ยงเองขายเองแล้วเราเดินไปด้วยกันถ้าเกิดเลี้ยงเองขายเองไม่ได้อย่าโทรมาหาผมครับอย่าโทรมาหาผม รับซื้อคืนไหมไม่ต้องโทรมาหาผมครับ การรับซื้อคืนมันเรื่องง่าย นะฮะบ่อใหญ่ๆส่งห้องเย็นไปเลยจบส่งเองจัดการเองเราเคลียร์คิวให้เรามีใบ MD ให้จบแต่ผมเน้นให้คุณได้กำไรมากที่สุดครับคลิปนี้ดีชอบใจ กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจให้ด้วย ขอให้แชร์เยอะๆ จะได้ ไม่จมปลักกับการงมเข็มในมหาสมุทรแค่เพียงมีเส้นผมบังภูเขากับการเลี้ยงปลาหมอผมทิ้งท้ายไว้หนึ่งประโยค ปลาหมอเลี้ยงง่ายตายยากแต่เป็นปลาปราบเซียน ขอบคุณจากหัวใจดวงน้อยๆของมิสเตอร์เกษตรบ่าวเอกเมืองคอนปลาหมอชุมชนสวัสดีครับ